วันนี้คุณน้าจะมองจีนต่างไป
สังเกตได้จาก
พนักงานเปิดประตูที่ล็อบบี้โรงแรมเพนินซูล่า
พนักเปิดประตู เครื่องประดับอัญมณีเขาจะตำให้ดูกันต่อหน้าเลยค่ะ ตำเลยเออ
อยากเอานิ้วแหย่เข้าไปจังเลย
ใครก็ได้ดอกไม้จากผู้ชายเลยเหรอ ที่ถือว่าแนะนำไหมคะสำหรับวัยรุ่นชาว สองพันยี่สิบสี่ หรือน้องคิดว่ายังไง
เป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องมาในโลกความต่าง
ใช่ เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ผลิตเสี่ยวหลงเปาเมืองแรกๆเลยนะคะก็จะดังเรื่องเสี่ยวหลงเปา เนี่ยอันนี้เสี่ยวหลงเปาก็น่าจะดังเดี๋ยวเราจะลองเดินดูรอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแวะ จะพาไปดูที่ลานผลิตนาฬิกาผลิตแหวนนะคะเป็นผลิตเครื่องประดับอัญมณีเขาจะตำให้ดูกันต่อหน้าเลยค่ะ ตำเลย
เขาตามยังไงนะ
ตำตำตำแบบนี้ครับอันนี้การตำที่ถูกต้องนะคะ เลิศ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านชินเทียนตี้ของเซี่ยงไฮ้นะคะเป็นย่านที่แบบว่าเจริญมากเป็นเหมือนแบบ ดินแดนแบบยุโรปตอนออกตอนตกผสมผสานกัน ดีมากๆทุกคน ตอนนี้เนี่ยเริ่มแบบบ่ายโมงใช่ปะคนก็เริ่มทยอยมาคือคนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานร้านอาหารอะไรเงี้ยแนะนำให้ search มาก่อนแล้วก็ต้องโทรจองนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามันที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเต็มมันต้องจองเท่านั้นเลยถ้าเกิดว่าอยากจะ walk in เนี่ยแนะนำให้มาตั้งแต่เช้าเปิดสิบโมงจนถึงสี่ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะพามากินร้านนี้ค่ะลาดูเล่นะคะไหนๆเราก็มาย่านฝรั่งเศสแล้วก็ไปกินแบบฝรั่งเศสเลย ที่นี่จะเป็นมาการองรสหม่าล่าใช่รสหม่าล่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะเป็นรสใช่บะหมี่ปู
บะหมี่ปู
อืมอร่อย อร่อยมาก
มีลุง
มันรู้เรื่องปลอมมาก
ผิดผีมาก
เราจะไปที่ร้าน ปูปูขนเป็นร้านบะหมี่ปูเจ้าดังที่สุดในเซี่ยงไฮ้เราจริงๆเราเคยมารอบที่แล้วแล้วแต่ว่า รอบเนี้ยมันอร่อยจนเราต้องมา เมนูนะคะทุกคน ดูสิโอ้ ดูสิปู น่ากินทั้งนั้นเลย รีวิวจากคนจริงค่ะ
อร่อยมากค่ะเส้นดีมากค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมแบบมันนุ่มมันเหมือน feel ขนมจีนไหม
ใช่
เออไม่ใช่เอาไม่ใช่เหรอพูดพูดซะเสียเลยเนาะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะเขาบอกว่าห้องน้ำที่เนี่ยเวอร์มากแบบเวอร์จริงๆคือแบบโหทางเข้าคือมันจะเป็นหยินหยางคอนเซ็ปต์หยินหยางเนี่ยดูดิมีแบบกรสุภาษิตอันนี้คือห้องน้ำนะ หยินหยางไม่รู้ว่าไหนหยินอันไหนหยางนะคะนี่ห้องน้ำชายนะคะเข้าไปเลยน่าจะไม่มีคนอู้ดูดิชักโครกคือแบบเหมือนเป็นแบบชาววังเลยอะ เลิศมากแกมีโจมาโลนให้ด้วยอ่ะมีแบบเนี่ยดูดิโจมาโลนให้ด้วยแบบ gift set คือดีแบบดีมาก มาจีนถ้าไม่มากินหม่าล่าคือมาถึงไหมคะพี่นุช
มาไม่ถึงค่ะ
มาไม่ถึงเนาะเห็นไหมคะเราต้องมาทานหม่าล่า
ใช่
แล้ววันนี้เราจะพามาทานหม่าล่าที่ชื่อว่าซูตาเซียซึ่งมีสาขาที่ไทยเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ฮาวไปค่ะ โอ้ ซูตาเซียเนี่ยแปลว่าจอมยุทธเสฉวน มาจากแคว้นซู่ในสมัยสามก๊กที่ปกครองโดยเล่าปี่เชียเชีย
不客气，不客气，
โอเคอ่าป้าน่ารักมาก
来坐。
จะมาปรุงน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มก็จะมีอยู่ใส่กระเทียมหนึ่งช้อนแล้วก็เราจะใส่ซอสหอยนางรมนิดนึงอ่าเป็นอย่างนี้ อ่าฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่ เปิดมาจะเป็นน้ำมันงาแล้วเราก็เทใส่นี้ได้เลยค่ะ ว้าวนี่ทุกคนอันเนี้ยอร่อยมากอยากจะบอกว่าเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากนะคะ โอ้ โหจะจะขนตา ว้าวเวอร์มากเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ นี่ใส่น้ำเดาๆนี้ได้เลยโอ้ สีมันแซ่บไหม
สีแบบ it look angry
Look angry อืมอืมอืม
เลิศไหม
เด้ามากพี่ เอาลิ้นเผ็ดแบบ
เนี่ยน้ำหน้าแดงแล้ว
น้ำตาไหลน้ำตาไหลแล้วนะ อร่อยมากถูกระบบมาก น้ำซุปหม่าล่าคือเผ็ดมาก ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้ก็
สั่งแบบอื่นนะ
สั่งแบบอื่นใช่สั่งแบบเป็น tomato หรือว่าเป็น
ไม่งั้นก็สั่งแบบมีเดียมหรือว่าแบบ
ธรรมดาก็ได้ ใช่ Private Zone เป็นห้องแบบโอ้ ห้องชาววังสวยมาก
ถ้าเกิดเฉิงตูมีชาแพนด้า
มีชาแพนด้า
Shanghai ก็มีเฮที
มีเฮที
เมื่อกี้เนี้ยมีรุ่นพี่เขาสั่งชาไปแล้วแล้วคุณอารู้ไหมคะรอนานแค่ไหน
ว่า ตายให้
เก้าสิบ นาที มีคิวก่อนหน้า
เลิศ
สองร้อยยี่สิบ แก้ว
เลิศ ใช่ น่ากินมาก อืม
นี่เราต้องกินชีสเข้าไปก่อน
อืมมันเป็นกินชีสใช่ ชีสจะเค็มๆมาครับ
อ่าถือไว้ด้วยเวลาปิด
อ่า
เราก็จะเสียบหลอดอีกครั้งนึง
ชีสอร่อย อันนี้เราควร อ๋อเขาจะให้กินชีสก่อน เพิ่งรู้นะนี่
ชีสแล้วก็มี
นี่กระดูกขาแกะ
อ่ะดูกันนะคะอ๋อ อ๋อโอ้ของใหญ่มาก ว้าวโอ
ไอ้ป้าพันปีไงที่ของขึ้นชื่อของซินเจียง
้ เป็นเหมือนแบบโดนเลยอ่ะ
มันอาหารอิสลามอ่ะ
เป็นไงครับพี่นนท์มีมีความเป็นแบบเหมือนมัสมั่นเนาะมา
ยังไม่ได้ชิมเลย
เหมือนทานอาหารเออกินอาหารแบบแกงเผ็ดเนาะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อร่อย แกงเผ็ดซิงเจียง
อยู่ลาดูเลยเหรอ
ใช่
ลาดูเลย
อะไรเลย
เออเขียนเขียน
เดี๋ยวนะมาถึงเซี่ยงไฮ้ก็ได้ดอกไม้จากผู้ชายเลยเหรอ แกผู้ชายให้ดอกไม้ดีๆไม่ชอบแล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นบาบาสออน
อันเนี้ยเขาดูเขาบ่าชอน
สรุปมัน สรุปมันคือ
แล้วเมื่อกี้บ่นแบบ magnet หรอ
บ่น magnet เหรอเออมันคืออะไร
นึกว่า บ่าชอน
มันคือแม็ก <laughs> มันคือ magnet ผู้ชายให้ดอกไม้ดีไหม
นอยเวอร์
อันนี้เป็นคนเซี่ยงไฮ้คนแรกที่คิดว่าหล่ออันนี้เรื่องจริงนะเป็นคนเซี่ยงไฮ้ เป็นชุดชุดหญิงหรือชุดชายนะ โอเค ห้องราชนิกุลห้องเปลี่ยนชุดนะฮะก็จะมีชุดผู้ชายชุดผู้หญิงให้เลือกด้วยนะฮะ
กิจกรรมที่ต้องทำในจีนนะครับในเซี่ยงไฮ้ก็คือการเช่าชุดกินชาทุกคนซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบอีเวนต์เก๋เวอร์แต่ราคา
การเช่าชุด เวอร์มาอีเวนต์เก๋ใช่เป็นแบบ เก๋กว่า
จึ้งมาก
คอนเทนต์ชาแบบ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนๆผสมกันค่ะ เราจะพาไปกินร้านอาหารจีนเลิศที่ได้มิชลินด้วย เข้าไปกันเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าเขา lip sync ร้องสด แม่เขาร้องสดอันนี้เรื่องจริง จริงเขาไม่ได้ lip sync ร้องสดเสียงมันออกมาจากอันนี้เลย นี่นะคะน้องทำเป็ดปักกิ่งมาให้เรากิน ทุกคนเราจะลองชิมเป็ดปักกิ่งนะคะกับคาเวียร์คือแบบว่า มาแบบเป็นไอ้นี่ขนาดเราสั่งแค่ครึ่งตัวทุกคน อืม อืมอร่อยมาก อืม อืมอร่อยอร่อยดีเลย ทุกคนกุ้งสลัดเวอร์มาก อืมแค่เอาลิ้นแตะๆก็อร่อยแล้วอ่ะ อืม อืม อืมอืม และตอนนี้เราก็อยู่ที่อยู่หยวนนะคะหรือว่าสวนหยวนนั่นเองทุกคนสวนนี้เป็นสวนที่อยู่ใจกลางกรุงเซี่ยงไฮ้แล้วก็ประวัติของเขาก็คือว่าจะมีเศรษฐีคนหนึ่งใช่ป่ะทุกคนเขาแบบเงินเยอะมากเขาก็เลยแบบเหมือนสร้างสวนนี้ให้กับพ่อแม่อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันนะคะทุกคน เมื่อกี้ลองถามคนจีนนะคะว่าอยู่หยวนมันคืออะไรอ๋ออยู่ว่ามันภาษาจีนอ่ะแปลว่าปลาหยวนก็คือสวนใช่ไหมเป็นแบบสวนปลานั่นเองทุกคนนี่คือแบบ ชื่อมันตรงตามตัวแปลง่ายๆเลยจ้า สวยมากสวยแบบ เดี๋ยวเราจะมาดูถนนคนเดินที่เจี้ยวฉางนะฮะ
ไม่ใช่ฉาง
เอา
ฉาง
ฉาอาง
เจี้ยวฉาง
ฉาอาง เราเสี่ยวหลงเปา ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นเดียวเนี่ยก็จะสามสิบหยวนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเข่งหนึ่งก็จะสามสิบห้าหยวนตกอันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาแล้วค่ะ ว้าว แข่งกันดูดอุ้ยดูดกันใหญ่เลยอุ้ยตายตายตาย อ๋อนะระวังมันน้ำแตกนะคะท่านประธาน
ลิ้นสุกแล้วอะ
<laughs>
ข้างในคืออะไรไส้อะไรอ่ะ
เป็นปูเป็นปูน่าจะเป็นปู
อืมอืม
เหมือนปูนะ
ใช่เป็นปูที่
ลิ้นสุกแม่มัน